เจ้าของมาแต่ใสไปรับเป็นหยัง
เอาเข้ามาของทองจันทร์เนาะอีแม่ก็มาบ่ได้สั่ง
แต่อะไรอีหยังล่ะ
เปิดเบิ่งติล่ะ เอออีแม่มาให้รับผิดชอบจ้ารอให้พ่อใหญ่รับผิดชอบ บอกแล้วว่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าว่าสิเป็นลม
โอ้ ดีก็ดีคือกันล่ะมันได้ออกกำลังกาย
เอาลงมาเสียคือจังไหน
ดีใจ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฮาสิมาซื้อของขวัญปีใหม่ให้กับลุงนะคะ ลุงตอนนี้เพิ่นบ่ฮู้เด้ เพิ่นไปเฮ็ดงานนะคะ ก็จะให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นนี่ แต่กี้แต่ผมได้น้อยนะเพิ่นมักเปิดเพลงก็เบิ่งนี่ค่ะลำโพงให้เพิ่น เนี่ยมาดูลำโพงให้ อันเนี้ยคู่หนึ่งมันสิประมาณ5,000กว่าบาทเพราะว่ามันตอนนี้มันลดเป็นโปรโมชั่นจัดโปรนะคะ ก็เลยว่าเอออันนี้นะเพิ่นน่าสิมัก ถ้าแม่นถ้าโทรไปบอกเพิ่นว่าเอานี่บ่อันนี้บ่มันคือสิบอกว่า ไม่ให้หยังมันเปลืองเงินนางจังซี่นะ บ่อยากได้ยินคำนั้นอยากซื้อให้เลย เขาก็สิเอาไปตั้งไว้ห้องเราได้เด้เพิ่นกลับมาจากเฮ็ดงานแล้วเพิ่นจะได้เห็นเนาะ
ถ่ายทำหน้าปกเอาป้ายออก ถ่ายทำหน้า
โอเคค่ะ ตอนนี้หอดบ้านแล้วนะคะการย่อยกมาไหวนี่แหละทางผ่านเพิ่นเวลาเพิ่นมาหอดก็สิบอกว่าอันผู้ใดส่งพัสดุมาให้สินะ อันนี้ก็เอาผ้าปิดไว้ จังซี่ คือสิบ่ฮู้หรอกเนาะบ่เห็นแล้วแม่เนาะ นี่เพิ่นจะเป็นจังซี่ ไปขี่รถมานี่ โอเคแล้วไปรอติดตามชมค่ะ
อ่ะลุงบ่ได้สั่ง
เออได้ เงินเดือนหมดเลย
คือเป็นหลับ
ลากว่ามาทองจันทร์เขามาทองจันทร์
ที่บ่ให้ลุงมากมันฮะ เจ้าของมาแต่ใสไปรับเป็นหยัง
เอาเข้ามาของทองจันทร์เนาะอีแม่ก็มาบ่ได้สั่ง
แต่อะไรอีหยังล่ะ
เปิดเบิ่งติล่ะ เอออีแม่มาให้รับผิดชอบจ้ารอให้พ่อใหญ่รับผิดชอบ
อืม
เอ๊ะ เอาเบิ่ง
ลำโพง
มากบ่ล่ะ
มาอยู่ เดี๋ยวผมบ้านมึงก็มา
บ่สู้มันเห็นลุงร้องเพลง
โอ้
นี่บิน
เขาเทศละกูห่วยคือดีแท้ว่าซั่นหายของลุง
ปิดไว้ อีแม่กับมาก
คือกันกับของลุงหม่อนเลยเว้ย
มีไหม ไม่ก็มีเอาแกเบิ้ง
ลอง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 
ลองเบิ้ง
ลองให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เปิดเบิ่งหน้าตามันเบิ่งเปิดเบิ่งที่หรอ
ตู้อันนั้นบ่ ตู้บุตรเอ้ยบ่ได้สั่งของจักเทื่อ
ตกใจอยู่อ่ะ
บ่แล้วมันเพราะว่าลุงหลงโทรศัพท์ลุงเอาสาร์จโทรศัพท์ไปเนี่ย
มันปรับในนี่ได้เลย
คือไปจะพอใหญ่หมด
คือพอแต่อันลงโทรศัพท์ลงไหวบ่
อยากผู้อื่นไปลักฟังบ่
เออ แม่น
ถ่ายตอนแกะดูเลย
แกเบิ้ง
โอ้ สุดยอ
บอกแล้วว่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าว่าสิเป็นลม
โอ้ ดีก็ดีคือกันล่ะมันได้ออกกำลัง
เปิดนานเขาจะได้
เอาลงมาสิเอาปลักมาให้
กาย ฮะ
เฮ็ด
ลงมาพี่
โอ้ยเอาขึ้นไปทางในไปยัง
ตั้งไหนใส่
เรื่องนี้ละ
ทางในเฮือน ลองนี่ก็ลอง
ลองนี่แหละเออ ลงมาหน้าพี่
แม่มันหอน
อืมเอาเนี่ย
แล้วเบิ่งแน่
เออ
ตามสื่อ
ตื่นเบิดปติ
อืม
โอ้มีมีพร้อม
ฝ่าว่าสัน
ครับในตัวเลย
มีในตัว
มีแบบมีคือยังดีเจนะ
นั่นล่ะมีมันมีพร้อม
เออนี่
อืมโอ้ยสนุกบักบานแล้วบาน
บลูทูธ ก็ก่อนมันกลับมาลุงก็เอาไปไว้ที่ของแหลม
สนุก ของมันก็จมมาให้เจ้า
แต่มันกระจูมเพื่อเก่าของเราแบบว่า
สันลุงจะเอาขยายไปเสียงไว้โรงเรียนบ่
ก็แถมไม้
บ่เป็นหยัง
ไม้แบบไหน
ก็แถมไม้
ไม่ว่าง
ไม่ได้อ่ะติดอะไรไม่รู้
เร็วเร็วเร็ว
ต่อย เรื่องนี้มันมาของอี
มันออกไม่ได้
เร็ว
เอาวางลงเลยมันออกไม่ได้ไงมันติด
รู้สึกออกว่าได้
โอ้
เอา
ยบอกให้ทุบออกทุบออก
มันบ่มีแห้ง มันค่ะซื่อๆ
คนนี้อย่างมันทุบ
นี่มันค่ะ
เออ
ในห้องดัง
ของข้านี้
เออ
ไม่อย่างแม่ก็ยัง
ไอ้โยนซะเนาะ
เห็นอยู่
ตีมันซะเนาะ
มาใส่นี่มาใส่ทำไมเนี่ย
คนคือกันเนาะยังไม่เห็นกัน
เอาออกแต่ละมันบังมันบัง โอ้มันมีมิกในโตเลย
โอ้ย
เออ
หนักหนัก
SKG โอ้ยแพง
บ่แพงดอกคันนี้5,000 กว่าบาท
หาผ่าน
มันลดราคาพอดี
นี่อันนึง
ลุง ขึ้นมาเบิ่งบ่ล่ะ
งามมันงามงาม
ฮะ
นั่งขึ้นเบิ่งเอา
นะมันดีไซน์ใหม่เนาะงามดี
ใส่มิก
อาฟ้าคนที่เขา
โอ้มันเสียบต่อกัน
อืม
เสียบปลั๊กอยู่บ่นี่
ดีไซน์หรู
ใส่ปลั๊กอยู่บ่
ปะใส่ครับ
ใส่ตัว
โอ้ยบักบาดมวนปัญญังแล้วนี่
เพราะว่า วัดมันหลายต้องใส่เนี่ย
วันมวนเท่านะมวนเท่ามันจะได้มามันจะมาง่ายดอก
แต่ว่าเป็นบลูทูธ
อืม
เป็นบลูทูธนำ
ครับมันเป็นบลูทูธ
มีบลูทูธน้ำ
ไม่ก็ดีอยู่ไม่
นี่เห็นแบบดีเจเลยเห็นป่ะนี่
อืม
ตืดตืดตืดเอาเสียงแบบได้กับปั๊บเอา
ตัวนี้เขาปรับเสียงเบสโอ้เสียงไมค์
อืม
พอดีแล้วอัดลงอันนั้นแอปอะไรนี่เป็น
อืม
คนขายเสีย
ต่อครับ
เมื่อกี้ได้ยินเป็นอะไรนะ
ไปใกล้ๆ ให้ซูมพูดด้วยแบบนี้
ตาได้ครับแต่
ขอลงซูมลองเทส
โลโล
โอ้โห มันดังดีไหมลูก
ตั้งรีวิว
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดไหม
สุดยอด
โอ้โห
The Bluetooth device
นี่ไงบลูทูธมาแล้ว
is connected successfully.
มันต้องอะไรยังขึ้นเนอะ
นี่ตัวนี้
ผมบ่ค่อยเป็นนะลุงอันนี้ ผมให้ลุง
อืม
ลองมึงเด้อ
นะ
อิหยังลุงสักเพลงสักซิงเกิลเอา
เอาถามข่าวผู้สาวเก่า
ทองจาน
กูนะ ทองจันทร์มาใกล้ๆมาใกล้ๆตาตาครับ
ถาม
จันครับ
ครับ
ผู้สาวเก่า
อยากทำด้วย
เอาให้ร้องหน่อยให้พูดหน่อย
เอาพูด ใช่ป่ะบ่ได้เปิดไมค์
เปิดก่อน
ฮัลโหล
เอา
ฮัลโหล
โอ
เออ
้
คาราโอเกะนะ
เออ
ตอนนั้นโฆษณาก่อน
<laughs>
โล
มันคือบ่มีเสียงมาลุง
ฮะ
ไปยืนใกล้ๆตาสิ
เปิดเสียงกันไหม
เอานะฮัลโหลมันสวัสดีครับพี่น้
โลโล
เดี๋ยวตาปิด
สวัสดีครับน้อง
เปิดเสียงมันเนี่ย
โล
นี่บ่
สวัสดีครับน้องๆวันนี้เรามาซื้อของสบายให้ตาหลอนนะครับ
ครับผม
เป็นอะไรลูก
นี
เป็นลำโพ
่
ชุดลำโพง
ง
ลำโพง
โอ้โหมีไมค์ด้วย
นี่ มีไม้ด้วย
โอ้โห
สองไม้นี่
ถามตาชอบไหมครับ
ตา
ชอบ
ครับ
ชอบครับชอบ
ชอบเหรอครับ
ครับผม
ๆมาฟังเพลงกันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยครับ
อิ๊ว
แล้วว่ามีหรือยังคนที่ถึกใจ สู้มือนี้กินอยู่จังได้
เสียงเพลงมันออกขึ้น
ถามไทยด้วยความคิดฮอด บ่ได้พ่อหน้ากัน อ้ายนั้นก็ยังคือเก่า
มีการปรับไฟ
แต่ว่าทางเจ้า มีละบ่คนนอนกอด
ดีใจบอซื้อมาให้
ดีใจหลาย
ผู้ซื้อตั้งไหนเอาเธอแหลกเอา ผู้ซื้อตั้งไหน
ดีใจแห้ง
<laughs>
ดีใจแห้งดีใจแห้ง
เกือบเป็นลมปะ
ได้บ
สอนกินเลี้ยง
เออโห่
คืออุปสรรค
หนุนตาร้องเพลงอยู่ตรงนู้นั
ขวางทางร กที่ต้องเฝ้ารอ
เต้นเต้น
หลายปีกลัวท้อเจ้าจะ
ซ้อมซ้อมไว้ซ้อมไว้
ฮะ
รอพี่ได้ไหมนางทุกทุก
ซ้อมไว้เดี๋ยวปีใหม่พาเต้น
ฮะ
เดี๋ยวปีใหม่ยายรอนจะพาเต้น
อย่าง บนเส้นทาง
เหรอ
สับสนวุ่นวา
ครับ เออเออเออพี่โน่มาแล้ว
ย เธอทนได้ไหม
เต็มชื่อ
ถามหัวใจ
อยู่ไหมบอกพี่ลูกปล่อยไม่เลี้ยงหน่อย
ตัวเองไหมหนอ หากกินจากปากเธอที่รักคือคำว่ารอ
พี่โน่เล่นกับน้องเป่าเป้อยู่ <laughs> ยายรอนซ้อมไว้
พี่คงจะพอหากแก้วตาขอสู้เพื่อนาง
ไปเรียกพี่โน่มาเร็ว เออเออ
ทางเดินบ้านที่ยังอยากกินทางชีวิตบ่สิ้นที่สุ่มต่ำลง
เออ อืม คุณนะยายรอนมันแฮะ อ้าว